สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าวันนี้มี มีดดาบหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลมาให้ทุกท่าน ได้รับชมความงดงามและบารมี ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลกันนะครับ ดาบหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้มีความยาวด้ามรวมฝัก อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว เฉพาะใบเขา จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วพอดีนะครับ เป็นดาบที่เก่าแก่สวยงามมากๆ กั่นเขาเป็นเหล็กดำ แล้วก็ ตรงที่รัดฝักเป็นหวายเก่านะครับ อายุเป็นร้อยปี เก่าแก่มากๆเลย อันนี้เป็นใบใบของเขานะครับ ลวดลายสวยงามมากเลย เป็นเสมาเปลวเพลิงครับ ผมถ่ายตอนที่มีแดดกำลังจ้าๆอยู่นะครับ ถ้าหาก ดูไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีตะกรุดตอกไว้ให้นะครับ ตะกรุดเก้าดอก ตะกรุดเงินทองนาคนะครับ สวยงามมากเลย เสมาเปลวเพลิง เหล็กสวยนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ ได้การเก็บรักษาเป็นอย่างดี อยู่ในสภาพสวยมากเลยนะครับ มีดาบหายากมากเลย หลวงพ่อรุ่งนะครับ ใครชื่นชอบสนใจ ติดต่อสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายๆอาจจะลงให้ดูอีกสักรอบนึง เพราะว่าตอนนี้ แดดเขาจะส่องนะครับ อาจจะทำให้ ไม่เห็นความงดงามเท่าไหร่ แต่จริงๆต้องบอกก่อนเลยครับว่า ดาบเล่มนี้สวยมากนะครับ แล้วก็เพิ่งได้มาด้วย กั่นก็สวย ลองเปิดแฟลชให้ดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวแดด แดดร่มๆหน่อย เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าเล่มนี้สวยจริงๆ ใครชื่นชอบสนใจและกำลังตามหามีดดาบหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอยู่ ก็ลองติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ ดาบอย่างนี้หายากมากเลย หายากกว่ามีดเยอะนะครับ ก็เพิ่งจะได้มาด้วย ก็ได้นำมารีวิวนำมาถ่ายลงให้กับ ผู้ที่มีใจรักและมีใจศรัทธานะครับ ใครที่กำลังมองหามีดดาบหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองสีนวลอยู่ ตอนนี้มีมาเล่มเดียวเท่านั้น อยากทราบราคาอยากรู้รายละเอียด รบกวนโทรมาหรือแอดไลน์มาได้นะครับ เก่ามากอายุเป็นร้อยปีแล้วก็มีตะกรุดเก้าดอก ด้วยความที่ความยาวเขาเยอะ ยาวกว่าควานช้างอีก เพราะฉะนั้นแล้วการถ่าย ก็จะยากนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้อง ขออภัยด้วยถ้าหากเก็บรายละเอียดไม่ชัดไม่ครบถ้วน สวยมากเลย อ่า เก่ามากนะครับ ไม้เก่าแห้ง หวายก็รัดไว้สวยนะครับ หวายเก่าจะมีลักษณะแบบนี้ครับ จะแห้งๆนะครับ แห้งๆค้ำๆหน่อย เป็นเรื่องของกาลเวลาที่เราจะจำแนกได้ง่ายมากนะครับ ระหว่างหวายเก่ากับหวายใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าบ่ายๆมีเวลาเดี๋ยวผมเอาดาบเล่มนี้ลงให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่า เนี่ยสวยมากเลยครับทุกคน หายากมากนะครับ นานๆจะเจอสักทีหนึ่ง ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ